ตำรวจที่ขอนแก่นนะครับบุกไปจับร้านอาหารชื่อดังกลางเมืองที่ฝ่าฝืนคำสั่งของจังหวัดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินของจังหวัดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินลักลอบเปิดร้านเกินเวลาที่กำหนดแถมยังแอบขายเหล้าในแก้วกระดาษด้วยครับ ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนำกำลังเข้าตรวจสอบร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งริมถนนศรีจันทร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นไปพบกับนายภัทรพลและนายกิตพัฒน์สองคนนี้แสดงตัวว่าเป็นผู้ดูแลร้านที่ยังเปิดให้บริการหลังเที่ยงคืนนะครับถือว่าเปิดเกินเวลาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินอาจจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังพบลูกค้านั่งดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านบางคนเป็นเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีด้วย ตำรวจจึงยึดภาชนะบรรจุแอลกอฮอล์แก้วกระดาษที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใบเสร็จรายการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับพร้อมจับกุมตัวนักเที่ยวทั้งชายและหญิงจำนวน ยี่สิบสี่ คนในข้อหาฝ่าฝืนประกาศจังหวัดขอนแก่น จับกุมพนักงานร้านอีก แปด คนในข้อหาร่วมกันมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค ส่วนผู้ดูแลร้านสองคนแจ้งข้อหาร่วมฝ่าฝืนประกาศจังหวัดขอนแก่น จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารจำหน่ายเกินเวลากว่าที่กฎหมายกำหนดและจำหน่ายให้แก่บุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี นี่คือที่ขอนแก่นนะครับ ไปต่อกันที่ร้อยเอ็ดครับตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบภายในร้านอาหารกึ่งผับ ในเขตอำเภอเสลภูมิและอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับหลังพบว่ามีการลักลอบเปิดสถานบริการเกินเวลาที่กำหนดขายเหล้าให้ลูกค้านั่งดื่มกินภายในร้านเสี่ยงการระบาดของโควิดมีจำนวนห้าร้านด้วยกัน พันตำรวจโทภัยรัตน์บุปผารองผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่าได้ควบคุมตัวผู้ประกอบการทั้งห้าร้านมาบันทึกถ้อยคำก่อนจะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีข้อหาฝ่าฝืนมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมโควิด สิบเก้า และปล่อยปละละเลยให้มีการดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน ทั้งหมดยื่นหลักทรัพย์เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับขอประกันตัวต่อสู้คดีในชั้นศาล ปิดท้ายกันที่จังหวัดสระแก้วครับหลังตำรวจและปปสภาคสองกว่า เจ็ดสิบ นายบุกเข้าไปตรวจสอบร้านอาหารกึ่งผับและสถานบริการแห่งหนึ่งที่อยู่ที่ลานตลาดนัดหัวมุมนะครับติดกับถนนสุวรรณสอนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากสภ.อรัญญประเทศแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นสภ.อรัญญประเทศเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเลยนะครับแต่ปล่อยปละละเลยไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบคำสั่งหรือบกพร่องในการป้องกันและปราบปรามอบายมุข โดยร้านนี้มีการลักลอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับคนที่เข้ามาใช้บริการมีสาวนั่งดริงก์รวมไปถึงเปิดเกินเวลา พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบว่ามีนักเที่ยวทั้งชายและหญิงนะครับ แล้วช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีการโชว์ลักษณะเป็นบาร์โฮสด้วย คือเต็มสูบคุณผู้ชมเหมือนไม่ใช่ช่วงโควิดเลยนะครับล่าสุดพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองสั่งย้ายพันตำรวจเอกอาวัฒน์พิบูลสวัสดิ์ผู้กำกับสภ.อรัญญประเทศพร้อมพวกรวมห้านายไปช่วยราชการที่ตำรวจภูธรภาคสองแล้วนะครับ ขณะที่วันนี้ยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่นะครับที่ติดเชื้อเพิ่ม แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายนะครับนี่ยังไม่รวม เอ ที เค อีกเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย ราย หายป่วย สามพันแปดร้อย กว่ารายยังมีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ เจ็ดหมื่น กว่าคนครับตัวเลขเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สิบสี่ รายรวมเสียชีวิตสะสม สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ราย